โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยโซเยอร์เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาส่อง สาวประเภทสองนะครับ ก็ดูว่าเขาวิวัฒนาการ วิวัฒนาการ อ่าของเขามันจะเป็นยังไงครับ ก็ เรามาดูกันเลยครับ เริ่มจากคนแรก อ่า โห เกินไปหรือเปล่า เฮ้ย ไอ้หนุ่มไม่ใช่แล้ว เกินไปอันอันนี้คือ สุดจริง อ่ะ ผมให้ไปเลย
หนูมาหาใครคะ สายป่านไปไหนอ่ะ
เฮ้ย ใช่สาวประเภทสองจริงเหรอวะ อ่า ผมว่าไม่มั่นใจนะ แต่ดูไปดูมา เหมือนเขาเรียกว่า ผู้หญิงอวบอะไรประมาณนี้นะ ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม เองอยากเปลี่ยนไปแล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เกินไป อ่ะ อันนี้ อันนี้คือคะแนนผมให้ไปเลย ไลค์ ไลค์ ไลค์จากใจ ให้ไปเลย อันนี้ก็มาแบบลอยๆแล้ว โอ้โห แต่ละคนเนาะ เฮ้ย มันเป็นไปได้แต่อันนี้ผมยังไม่ให้คะแนนนะ อันนี้คือผมยังไม่ให้คะแนนนะครับ ก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับผม อันนี้ไม่มีรูปไม่ไม่นับนะ ไม่ไม่นับ เฮ้ยสาวใกล้ๆผมด้วย เดี๋ยวผมแม่ไม่เอา เออ เออ โอ้โห หน้าแบบ บอกบอกไม่ได้นะ เดี๋ยวโดนดราม่า เฮ้ย เฮ้ย สุดจริง ผมให้เลย อุ้ยคนนี้สุดจริงว่ะ เกินไป เกินไปไอ้หนุ่ม เรามาดูคนต่อไปครับ
เคลื่อนไหวต้องไปให้ถึงในสักวัน แม้จะต้องเหนื่อยเพียงไหนต้องทุ่มเทแค่ไหนเพื่ออยู่กลางแสงไฟนี่แหละที่ใจฉัน
ไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่นะ เฮ้ย ผมว่าไม่ใช่แล้วสาวประเภทสองผมว่าไม่ใช่แล้ว ดูจากโทนแล้วไม่ใช่ อันนี้คือไม่มีรูปตอนเด็กนะ ผม ผมไม่ ผมไม่ อ่า จะบอกว่าไงอะไม่นับ อันนี้คือไม่นับ เพราะว่าไม่มีรูปสมัยเก่าๆนะครับผม แล้วก็มีการวิวัฒนาการยังไง อันนี้คือผมไม่นับนะ ผมไม่นับ เฮ้ย จะเฮ้ย เฮ้ย มันเป็นจังได้จังได ผู้สาว มาดูคอมเมนต์กัน เฮ้ยเกินไป ผมใช้แล้วผมใช้แล้ว ไม่ใช่แล้วหนุ่ม อันนี้ เกินไป คลิปนี้เอาง่ายคือคำว่ามันมีคำว่าพูดว่าเกินไปแบบทุกคลิปเลย โอ้โหสุดจริงว่ะ โอเคครับ สุ่มสาว สองสาวประเภทสอง อี พี หนึ่งก็ใครที่ชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ